ของการลงพื้นที่นะคะติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ไปที่อำเภอเชียงดาวเพื่อมอบสิ่งของพระราชทานและขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลพัฒนาเมืองเชียงใหม่ค่ะ นายทศพล เผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่อำเภอเชียงดาวติดตามและขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลรวมทั้งเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบเอ็ด โอกาสนี้ได้มอบกระเป๋าเป้ สองร้อยเก้าสิบ ใบและอุปกรณ์กีฬาเพื่อใช้ในการเรียนการสอนและอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของนักเรียน
โรงเรียนแห่งนี้ค่ะเป็นสถานศึกษาที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ให้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้เด็กด้อยโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการจัดตั้งเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางไปยังหอประชุมเทศบาลตำบลเชียงดาวเพื่อมอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้แก่นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ห้า อำเภอโดยเฉพาะนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาทั้งเศรษฐกิจความมั่นคงภัยธรรมชาติและปัญหาภัยสังคมเพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเป้าหมายสำคัญก็คือทำให้คนเชียงใหม่เป็นนครแห่งชีวิตและความมั่งคั่งเป็นที่สุดแห่งความสง่างามทางวัฒนธรรมบนพื้นฐานของการกระจายโอกาสอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนค่ะ